อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องของการลงทุนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคำแนะนำมาฝากกัน จากทางด้านของ SCB WEALTH ค่ะ ที่จัดสัมมนา SCB First Exclusive Dinner เปิดกลยุทธ์การเลือกสินทรัพย์ลงทุนต่อยอดความมั่งคั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ดรยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเวลธนาคารไทยพาณิชย์นำทีมผู้บริหารจัดงาน SCB First Exclusive Dinner เปิดมุมมองวิเคราะห์เจาะลึกภาพรวมเศรษฐกิจการลงทุนระดับโลก โดยทางด้านของคุณสุกิจอุดมสิริกุลมองว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ดัชนีเซ็ตนะคะจะปรับเพิ่มขึ้น แต่ยังคงมีความผันผวนตลอดทั้งปีค่ะ ให้เป้าหมายเอาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดจุดซื้อสำคัญนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด โดยมีหลักการเลือกหุ้นดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือเลือกธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน สอง เป็นหุ้นที่มีนวัตกรรมช่วยสร้างธุรกิจเป็น New S Curve ได้ สาม สัดส่วนหนี้สินต่ำความสามารถในการชำระหนี้สูง สี่ เหมาะสมกับ Investment Team เน้นวัฏจักรเศรษฐกิจของประเทศในปีนี้ ห้า ให้ความสำคัญกับ อี เอส จี อย่างชัดเจนหก ระมัดระวังธุรกิจที่พึ่งพาการส่งออกที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะจากภาวะเศรษฐกิจโลก และผลกระทบจากภาวะอากาศแปรปรวน เจ็ด ค่ะ ราคายัง under value หุ้นแนะนำในการลงทุนแบบ ดี ซี เอ หรือว่าค่อยๆ ทยอยสะสมแบบ dollar cost average นะคะ คือ บี บี แอล ธนาคารกรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ แล้วก็ บี อี เอ็ม บี เอ็ม ซี พี โอ พี ที ที นะคะ และรวมไปถึง เอส ซี ซี ค่ะโดยทางด้านของดรกำพลอดิเรกสมบัตินะคะ ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเป็นปีแห่งความผันผวน ส่วนปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีแห่งความคาดหวังแต่ต้องระมัดระวัง ติดตามภาวะเศรษฐกิจของประเทศ อัตราดอกเบี้ยที่ยังทรงตัวสูง สภาพคล่องทางการเงินที่ตึงตัว การปล่อยสินเชื่อที่มีความเข้มงวด ความไม่แน่นอนทางการเมืองจากการเลือกตั้งในหลายประเทศ ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ แนะนำการลงทุนในกลุ่มคุณภาพสูงอย่างเช่น หุ้นกู้คุณภาพสูง และเน้นทยอยสะสมหุ้นในกลุ่ม Quality Growth ที่มี balance sheet แข็งแกร่งในสหรัฐ ญี่ปุ่น และก็อินเดียค่ะ
เป็นคำแนะนำจากทางกลุ่ม SCB นะครับ ท่านก็ลองเอาไปปรับกับพอร์ตการลงทุนของทุกท่านดูครับ